แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืม ข้อห้า เติมตัวเลขแสดงจำนวนให้เป็นเศษส่วนที่เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย ให้เรียงจากมากไปน้อยนะคะ มีตัวส่วนมาให้คือ สี่ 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 จำนวนแรกนะคะ ต้องมากที่สุดมากกว่าจำนวนที่อยู่ถัดไปทางด้านหลังขวามือนะคะ จะใส่เป็นอะไรก็ได้สำหรับหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยคำตอบมีได้หลากหลาย ที่ทำให้ดูเพียงยกตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ดูอย่างข้อหนึ่ง เราอาจจะใส่เศษสามส่วนสี่ จำนวนที่อยู่ถัดไปนะคะ แสดงว่าในที่นี้สามมากที่สุด น้อยกว่าสามต่อไปก็เป็นสอง เป็นหนึ่ง แบบนี้นะคะ เราอาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้ อาจจะเป็นสี่ก็ได้นะคะ เศษสามส่วนสี่แล้วต่อไป เศษสองส่วนสี่ สองแล้วต่อไป เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ข้อสองนะคะ มีส่วนเป็นเจ็ดทุกจำนวนเลยค่ะ จำนวนที่น้อยที่สุด ข้อนี้กำหนดมาให้เป็นสอง เพราะฉะนั้นจำนวนที่อยู่ถัดมานี้ก็ต้องมากกว่าสองนะคะ เป็นอะไรก็ได้ที่มากกว่าสองนะคะ เป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหก เป็นเจ็ด ได้หมดนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างให้ดูค่ะ เช่น เศษเจ็ดส่วนเจ็ด ต่อไปก็ต้องใส่จำนวนที่น้อยกว่าเจ็ดค่ะ เศษห้าส่วนเจ็ด ต่อไปก็ต้องใส่จำนวนที่น้อยกว่าห้า แต่ต้องมากกว่าสองนะคะ เศษสี่ส่วนเจ็ด ข้อสามนะคะ ตัวส่วนทุกจำนวนเป็นแปดหมดเลยค่ะ มีจำนวนที่อยู่ตรงกลางกำหนดมาให้แล้วคือเศษสามส่วนแปด จำนวนที่อยู่ด้านหน้าสองจำนวนต้องมากกว่าสามนะคะ แล้วจำนวนที่อยู่ด้านหลังก็จะต้องน้อยกว่าสาม มากกว่าสามก็เช่น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น้อยกว่าสามก็สอง หนึ่ง แบบนี้นะคะ อ่ะ มาดู เศษเจ็ดส่วนแปด จำนวนถัดไปก็ต้องน้อยกว่าเจ็ดค่ะ เป็นอะไรก็ได้นะคะ เศษห้าส่วนแปด ต่อไปเป็นเศษสามส่วนแปด จำนวนที่อยู่ถัดไปทางด้านหลังต้องน้อยกว่าสามค่ะ เศษสองส่วนแปด แล้วก็เศษหนึ่งส่วนแปด ข้อสี่นะคะ ตัวส่วนทุกจำนวนเป็นสิบเหมือนกันหมดเลยนะคะ กำหนดมาให้หนึ่งจำนวนคือเศษเก้าส่วนสิบ จำนวนที่อยู่จำนวนแรกนะคะ ทางด้านหน้าสุด ก็จะต้องมากกว่าเก้านะคะ ก็จะเป็นเศษสิบส่วนสิบ ที่เหลือถัดไปทางด้านหลังต้องน้อยกว่าเก้าค่ะ น้อยกว่าเก้านะคะ เศษแปดส่วนสิบ ต่อไป เศษหกส่วนสิบ เศษสี่ส่วนสิบ เศษสองส่วนสิบ ที่น้อยกว่าเก้าเป็นจำนวนใดก็ได้นะคะ แต่ต้องน้อยกว่าเก้า อาจจะไม่เหมือนกับที่ยกตัวอย่างให้ดูนี้ก็ได้นะคะ ข้อหก เติมตัวเลขแสดงจำนวนให้เป็นเศษส่วนที่เรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก คราวนี้ให้เรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากก่อนค่ะ ให้เขียนจำนวนที่น้อยก่อนนะคะ ข้อหนึ่ง โจทย์บอกมาเศษสองส่วนห้าที่เหลือเป็นส่วนห้าส่วนห้า จำนวนที่อยู่จำนวนแรกทางซ้ายมือนะคะ เป็นจำนวนที่น้อยที่สุด จำนวนที่อยู่ถัดไปทางด้านหลังไปทางขวามือต้องมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางด้านหน้านะคะ จำนวนแรกเศษสอง เพราะฉะนั้นจำนวนถัดไป เศษสามส่วนห้า ต่อไป เศษสี่ส่วนห้าข้อสองนะคะ มีส่วนเป็นแปดทุกจำนวนเลยค่ะ แล้วก็กำหนดมาให้หนึ่งจำนวนคือสี่ จำนวนทางด้านหน้าต้องน้อยกว่าสี่ค่ะ เรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ น้อยกว่าสี่ ก็อาจจะเป็นเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ ต่อไปจำนวนที่อยู่ต่อจากเศษสี่ส่วนแปดต้องมากกว่าสี่นะคะ ตัวเศษ อะไรก็ได้ที่มากกว่าสี่นะคะ อาจจะเป็นเศษห้าส่วนแปด ต่อไป เศษเจ็ดส่วนแปดข้อสามนะคะ ตัวส่วนเป็นหก หก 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 นะคะ จำนวนที่อยู่จำนวนแรกทางซ้ายมือ ต้องเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ต้องน้อยกว่าสี่ด้วยนะคะ อยู่มาทางด้านหน้าทางนี้ เศษหนึ่งส่วนหก ต่อไป เศษสองส่วนหก ต่อไป เศษสามส่วนหกเศษสี่ส่วนหก จำนวนสุดท้ายต้องมากกว่าสี่ค่ะ ก็จะได้เศษห้าส่วนหก ข้อสี่นะคะ ตัวส่วนเป็นเก้าเหมือนกันหมดเลย กำหนดมาให้ก็คือเศษห้าส่วนเก้า ที่อยู่ทางด้านซ้ายจำนวนแรกนี้ต้องน้อยกว่าห้านะคะ เศษสองส่วนเก้า เป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ ที่น้อยกว่าห้า เศษสองส่วนเก้า เศษห้าส่วนเก้า จำนวนต่อไปต้องมากกว่าห้าค่ะ เศษหกส่วนเก้า เศษเจ็ดส่วนเก้า เศษแปดส่วนเก้า เศษเก้าส่วนเก้า สำหรับในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด